สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะ สู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีช่องของเด็กผีสายอวย วันนี้ครับกึ่งๆแล้วกันนะครับ มีคุยหลังเกมที่ผ่านมาบ้าง แล้วก็มีก่อนเกมนะครับผม วันนี้ เนาะตอน เที่ยงคืนครึ่งไหมนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมจะเจอกับทาง เดี๋ยวนะผมขออนุญาต เช็คนิดนึงนะครับเพื่อความชัวร์ แมนยูนะครับผม เปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของ Nottingham Forest แน่นอนครับผม <laughs> เราต้องชนะ Forest ให้ได้ ไม่งั้น ตารางเรามันจะขยับขึ้นบนไม่ได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมรบกวนเพื่อนๆด้วยที่ผ่านทางมาทุกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับผมกดไลค์ช่องให้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบเรากดไลค์ครับ แต่ก่อนที่จะชอบเราอย่าลืมดูจนจบคลิปก่อนนะ ลืมแนะนำตัวไปผมชื่อฤทธิ์ครับ แน่นอนนะครับ ก่อนที่จะไปฟังก่อนเกม เดี๋ยวขออนุญาตควันหลงของเกมนัดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ควันหลงนี้นะครับผมไปอ่านมาแล้วเออโอเค มันน่าสนใจแล้วก็ อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยนะครับว่า คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับ ควันหลงนี้เขาบอกว่านะมันโพสต์เออไม่ใช่โพสต์ดิ มันเป็นสกู๊ปข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับผม พาดหัวข่าวใหญ่มากนะครับว่า แฟนแมนยูนะครับว่าไงอโมริมเผย เหตุปรับตัวจริงหกตัวนะครับเกมแพ้อาร์เซนอล แม้เพิ่งถล่มเอเวอร์ตันมาได้นะครับ แน่นอนนะครับเมื่อวันที่ห้านะขออนุญาตอ่านให้เพื่อนๆฟังเนาะ เมื่อวันที่ห้านะครับธันวาคมที่ผ่านมารูเบนอโมริมครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่บิ๊กแมตช์นะครับที่ผ่านมาก็คือเกมแพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง นะครับทำให้กุนซือหนุ่มชาวโปรตุเกสครับปราชัยนัดแรกนะครับ ในการคุมทีมปีศาจแดงนะครับสถานการณ์ล่าสุดบนตารางพรีเมียร์ลีกครับแมนยูแข่งไปสิบสี่นัด นะครับได้มาสิบเก้าคะแนนนะครับ หล่นจากอันดับเก้าไปอยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ดส่วนอาร์เซนอลนะครับเพิ่งมี แต้มเพิ่มเป็นยี่สิบห้าแต้มเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดแต้มนะครับเท่ากับเชลซี แต่ลูกประตูได้เสียก็เป็นรองเชลซีเนาะนะครับจึงหล่นอยู่เป็นอันดับสาม ส่วนห่างจากจ่าฝูงอยู่เจ็ดแต้มนะครับ ทางนี้รูเบนอโมริมครับ ถูกตั้งข้อสังเกตในการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นถึงสิบเอ็ดตัว เปลี่ยนแปลงผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงตลอดสี่เกมที่ผ่านมานะครับ แมนยูนะครับเกมนี้นะครับได้ปรับสิบเอ็ดตัวจริงถึงหกตัวนะครับเกม หก คนเนาะหกตัวจากเกมชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ นะครับโดยพักอามัดเดโลอามัดพักอามัดเนาะแล้วก็มาคารัสฟอร์ดโจโซเซ็กซี่นะครับแล้วก็คาเซมิโร่ขณะที่ลิซันโดมาติเนสนะครับแล้วก็เมนูติดโทษแบน นะครับ ส่วน หก คนนะครับที่ได้ออกตัวสตาร์ทแทนนะครับก็คือรัสมุสฮอยลุนนะครับผม กานาโชเมสันเมาส์นะครับ อุกาเต้ ไทเรลมาราเซียแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก่อนเปลี่ยนแนวรุกที่ฟอร์มดีอย่างอามัดมาคาราฟอร์ดโจโซเซิร์กซี ลงมาแทนนะครับรวมถึงเลนิโยโรที่ลงมาประเดิมนัดแรก ได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะลงได้แค่ไม่กี่นาทีนะครับ อย่างไรก็ตามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอ่ยด้วยการ ลงเอยด้วยการแพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง ทำให้รูเบน อโมริมครับถูกถามถึงสาเหตุที่ rotation ผู้เล่นนะครับหลายคนหลายตำแหน่ง ซึ่งนะครับมีผลต่อ อ่า มีผลต่อเนื่องนะครับ ของทีม ก่อนตอบว่ามันไม่ใช่เพียงนะครับ มันไม่ใช่เพียงเพราะว่าเราชอบเปลี่ยน ทีมตลอด แต่เรานะครับต้องการ ต้องทำให้ผู้เล่นทุกคนฟิตสมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับมีเวลาจำกัด ไทเรลมาเลเซียก็มีเวลาจำกัดเมสันเมาส์มีเวลาจำกัดเลนิโยโรยิ่งมีเวลาจำกัด เราต้องจัดการทีมและชนะเกมนี้ในแนวทางที่แตกต่างวิธีการเล่นที่แตกต่างครับ ต้อง pressing ให้มากขึ้น พรุ่งนี้เราต้องประเมิน <coughs> พรุ่งนี้เราต้องประเมินและกลุ่มนักเตะที่เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ ที่ไม่ได้ลงเล่น เราต้องมีทุกคนเพื่อทำงานและลงเล่นและพัฒนาทีมต่อเนื่อง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์นี้ครับ สำหรับตัวผมเองสัมภาษณ์ดีนะ คือเขาไม่ได้โทษไปที่ผู้เล่น เขาไม่โทษไปที่แบบอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหรืออะไรเลยนะครับคือ สาเหตุที่แพ้ก็นั่นแหละครับเรารู้กันดีครับลูกเซตพีซ ลูกตั้งเตะเราไม่ดีเท่ากับอาร์เซนอลเราจึงแพ้ แต่นะครับผมอโมริมไม่ได้โทษผู้เล่นเลย ไม่ได้กล่าวโทษผู้เล่นไม่ได้กล่าวโทษแผนการ อยู่กลางๆครับ กล่าวเอ่ยไปถึงนะครับผู้เล่นที่แบบไม่พร้อมไม่ฟิตมากกว่าแล้วก็ทำให้แบบทุกคนเล่นไปด้วยกันได้ โดยที่ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บอีกนะครับก็เป็นคำสัมภาษณ์ที่ดีนะสำหรับผมเองคือเป็นคำสัมภาษณ์ที่ดีแล้วก็ นี่แหละสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่ว่า ผู้เล่นไม่ฟิตผู้เล่นไม่พร้อมก็ดึงดันจะใช้อยู่งั้นแหละนะครับผมมีปรับเปลี่ยนบ้างมีทำนู่นทำนี่บ้างเกี่ยวกับผู้เล่นแบบนี้สินะครับมันจะทำให้แบบทีมเราเดินหน้าไปได้ อันนี้คือสำหรับตัวผมเองผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยกับคำคำสัมภาษณ์ของอโมริม นะครับ ทีนี้นะครับคุยก่อนเกม ก่อนเกมแมนยู เปิดบ้าน รับการมาเยือนของฟอเรสต์ช่วงนี้แม่งฟอเรสต์แม่งฟอร์มดีว่ะ รู้สึกว่าอันดับฟอเรสต์แม่งจะสูงกว่าแมนยูด้วยมั้ง ถูกไหมเพื่อนๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ฟอเรสต์อันดับเจ็ดนะครับ ตอนนี้ แมนยูอันดับสิบสามแล้วเหรอ ถ้าผมดูตามตารางนะแมนยูสิบสาม ฟอเรสต์เจ็ดนะครับ ก็ครึ่งต่อครึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าอโมริมจะจัดทีมลงไปยังไง แต่ณตอนนี้ฟอเรสต์น่ากลัวครับ คือผมอยากให้อโมริมจัดทีมแบบ ให้มันแน่นๆน่ะ เหมือนเกมที่เราเจออาร์เซนอล แผนการแน่นๆแบบนั้นเลยนะครับผม ก็ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่น อ่า สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ผมคาดหวังแล้วกันเนาะ โอ้ย อาการบาดเจ็บกันก่อนนะครับ อาการบาดเจ็บ แมนยูนะครับผม อาการบาดเจ็บของผู้เล่นแมนยูณตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาต ฟืบฟืบฟืบ อาการบาดเจ็บตอนนี้ไม่น่าจะมีใครมาก น่าจะมีลูกชอที่เจ็บอยู่ ลิซันโดกลับมาแล้วครับ โดนแบนนัดเดียว แล้วก็เมนูกลับมาแล้ว แม็กควายก็ได้ลงแล้ว เมสันเมาส์ก็ได้ลงแล้ว มาเลเซียก็กลับมาแล้ว มีไหมวะ ผู้เล่นบาดเจ็บตอนเนี้ย ไม่รู้ น่าจะไม่มีนะ มีแค่ตัวลูกชอที่เจ็บไปก่อนหน้านี้นะครับผม ก็แน่นอน สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับ สำหรับตัวผมเองนะครับผม แล้วก็ ความคาดหวังว่า อโมริมจะจัดแบบนี้แล้วกันนะครับผม ผู้รักษาประตูครับ อันเดรโอนาน่านะครับ แล้วก็เซนเตอร์สามคนนะครับ แน่นอนว่า คือถ้าเราจะเอาแน่นจริงๆอ่ะ มันต้องเป็นสามตัวนี้นะครับ ก็คือตรงกลางนะครับผมเป็นมาไทเดลิสนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นมาสราอุย แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นทาง ลิซันโดมาติเนส ก็ต้องเป็นเซตนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแน่นจริงๆนะครับ ส่วนนะครับตรงกลางอันนี้คือเกมนัดที่ผ่านมาอูกาเต้คู่กับบรูโน่ทำได้ค่อนข้างดีนะ ผมอยากให้เสริมไม่ใช่เสริมดิ อยากให้เอาเป็นคู่นี้ต่อก่อนนะครับ ณช่วงนี้นะ อยากให้เป็นคู่นี้ต่อก่อน ส่วนวิงแบ็กซ้ายขวาครับ แน่นอนคือแบบ อามัดนะ ยังไงก็ต้องเป็นอามัดสำหรับผมนะ อามัดฝั่งขวาครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะใครก็ได้ ดาโลก็ได้นะครับ ดาโลมาเลเซียใครก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าณตอนนี้คือแบบอโมริมเห็นเห็นแววหรือว่าเห็นอะไรบางอย่างจากมาเลเซียนะ ก็เลยดึงดันลงหาให้มาเลเซียลงเกมอาร์เซนอล ผมว่าอโมริมเห็นอะไรบางอย่างที่แฟนบอลอย่างเราไม่เห็นแน่ๆ นะครับ น่าจะเป็นดาโลก่อน แล้วก็ครึ่งหลังเปลี่ยนมาเลเซียลงสำหรับตัวผมนะ ส่วนนะครับผมตรงสามตัวด้านหน้า อยากให้เป็นนะ อันนี้คือความอยากให้เป็น อ่า โจโซซึกซี รัดมูดฮอยลุน แล้วก็ มาคาร์ฟอร์ดสามตัวนี้เลย เอาเอาเอาเซิร์กซีครับ เป็นตัวปั้นเกม แล้วเอาฮอยลุนเป็นตัวจบแรดฟอร์ดเป็นตัวลากเลื้อย ผมว่าโอเคนะ ลองดูไหมแบบเนี้ย ผมว่าน่าจะโอเคสำหรับตัวผมนะครับ ก็แน่นอนประมาณนี้นะครับสำหรับคุยก่อนเกมแล้วก็มีควันหลงของทางเกมที่เราแพ้อาร์เซนอล สองศูนย์ ด้วย เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดตัวเซตนี้ของผมก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านทางมาชื่นชอบเรารบกวนกดไลค์ครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนคนละหนึ่งจึกนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ สวัสดีครับ